ครอบครัวแม่คำแพงกินหญ้าจ้ะพี่น้องเบิ่ง แม่คำแพงแล้วกินหญ้าเบิ่งจ้ะ เบิ่ง ดอลลาร์ก็กินหญ้าเก่ง ความสุขก็กินหญ้าเก่ง คำแพงก็กินหญ้าเก่งย่านเบิ่ง ย่านตะลูปกินก่อนพี่น้อง เบิ่งคำหญ้าดูล่ะ เบิ่งคำหญ้าดูล่ะแต่ละตัวแหม ความสุข ดอลลาร์ กินเร็วๆพุ่นน่ะแม่คำแพงกินเบิดก่อนแล้ว เบิ่งพี่น้อง แม่คำแพงคือกินบ่เลือกเลยจ้ะ เบิ่งพุ่นน่ะ